เฮิรตซ์และสถานีวิทยุมกสงขลา AM 1269 กิโลเฮิรตซ์รับฟังพร้อมเพรียงกันทั้ง 4 ภูมิภาค
โอมาสักนาทำสวนไรนาปุ๋ยดีมีมาตั้งแต่ปู่ย่าตายายปุ๋ยตาเรือใบไข่มุกใช้ปุ๋ยไข่มุกไข่มุกถูกอกถูกใจ ใช้น้อยงามทนผลดกไม่ได้โกหกหรือจกตาใครใครหลายปีแล้วหนอที่เราก่อตั้ง
จะนาข้าวพืชสวนหรือพืชไร่ก็ถูกใจพี่ไข่มุกเกษตรกรทั่วไทยเลือกใช้ปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุก
ยืนหยัดเคียงข้าง เกษตรกรไทย ไข่มุกไข่มุกเรือใบไข่มุก
บริษัทเจียไตขอเสนอผลิตภัณฑ์ดังนี้ 1. ปุ๋ยตรากระต่ายมุ่งมั่นพัฒนาผลิตภัณฑ์เพื่อเกษตรกรไทย 2. เมล็ดพันธุ์ตราเครื่องบินปลูกง่ายโตเร็วผลดกขายได้ราคาดี 3. ผลิตภัณฑ์อารักขาพืชเจียไตปกป้องคุ้มครองพืชให้ได้ผลผลิตสูง บริษัทเจียไตขอขอบคุณเกษตรกรทุกท่านที่ให้ความไว้วางใจผลิตภัณฑ์ของบริษัทด้วยดีตลอดมา บริษัทมุ่งมั่นพัฒนาผลิตภัณฑ์เพื่อเกษตรกรไทยตลอดไป
อ้าวพี่จินดา วันนี้มาเองเหรอจะเอาปุ๋ยสูตรไหนล่ะ
เอาสูตรเดิมนะ ผักกำลังขายดี
ได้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 
อ้าวนี่ปุ๋ยที่เคยใช้หรือเปล่าเนี่ย
นี่แหละโฉมใหม่ ปุ๋ยไข่มุก ตราเรือใบไข่มุก
ปุ๋ยไข่มุก ตราเรือใบไข่มุก ปุ๋ยคุณภาพดีที่เกษตรกรมั่นใจ ใช้น้อย งามทน ผลดก สินค้าคุณภาพในเครือประวิทย์กรุ๊ป
ปัญหาสารพันของเกษตรกร ผลผลิตตกต่ำต้นทุนการผลิตสูง โรคราแมลงรบกวนซ้ำเติม เนื่องจากดินมีปัญหาจุลินทรีย์ในดินมีไม่เพียงพอ และไม่ทนต่อสภาพแวดล้อม จึงเป็นที่มาของการค้นคว้าศึกษาวิจัยทดลอง และพัฒนาให้เป็นจุลินทรีย์ที่ดี มีความสามารถทนต่อทุกสภาพแวดล้อม จุลินทรีย์ตราเหรียญไทย ทนต่อความเป็นกรดเป็นด่างสูง ทนต่ออุณหภูมิสูง ทนต่อสารเคมีเกษตร ย่อยสลายอินทรีย์วัตถุได้ดีกว่าจุลินทรีย์ทั่วไป ใช้ได้กับพืชทุกชนิด สามารถตรึงไนโตรเจนจากอากาศได้ดี เป็นประโยชน์ต่อพืช ช่วยลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม สนใจผลิตภัณฑ์ฟรีที่โทรศัพท์ 0809969551 หรือ 0994543888 เหรียญไทยทำแผ่นดินไทยให้เป็นแผ่นดินทอง นวัตกรรมการเกษตรยุคใหม่เกษตรกรไทยสมควรได้ใช้ให้เห็นผลกับตนเองถุงเงินผงทองนาโนและถุงเงินแอมโกนาโนนำข้าวสารจากสหรัฐอเมริกาและอังกฤษอุดมด้วยฮิวมิกฟูวิกเกรดพรีเมียมอะมิโนครบชุดสาหร่ายเขียวเข้มข้นธาตุอาหารหลักรองเสริมที่พืชต้องการพืชโตงามเกล่งแข็งแรงผลผลิตดีเก็บกำไรเงินตุงด้วยถุงเงินพร้อมพิสูจน์ด้วยตัวเองได้แล้ววันนี้สนใจถุงเงินติดต่อที่เบอร์ 02 322 1267 สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับวันนี้รายการช่วยคิดช่วยทำมาอีกแล้วมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้ววันนี้ก็จะต้องมี ภาพที่ลงพื้นที่มาให้ท่านได้ชมได้ฟังกันด้วยนะครับโดยเฉพาะในเรื่องราวของมันสำปะหลังในวันนี้นะก็จะได้มาคุยกันแล้วก็รายการนี้จะพยายามที่จะลงในพื้นที่เมื่อลงในพื้นที่ครั้งใดก็จะนำผลงานในพื้นที่สัมภาษณ์เกษตรกรถาม การพัฒนาทางด้านสาขาพืชของเขาเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับและโดยเฉพาะในวันนี้นะครับผมก็จะไปพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญกับนักวิทยาศาสตร์นะครับก็คือ ผู้เชี่ยวชาญทางด้านการเกษตรทางด้านการปรับปรุงดินเป็นอาจารย์คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์อาจารย์ดร.วิวัฒน์แดงสุภาครับอยู่ในห้องนี้แล้วครับสวัสดีครับอาจารย์วิวัฒน์ครับ
สวัสดีครับ
ครับ ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์มากทีเดียวนะครับผมจะชวนคุยอาจารย์แบบนี้เราคุยกันมาบ่อยแต่ว่าวันนี้เนี่ยจะไปคุยถึงเรื่องเพื่อนบ้านเราหน่อย ไปคุย จะบอกว่าอิจฉาเขาก็น่าจะพูดได้เหมือนกันนะที่อิสราเอลเนี่ยเขามีการ พัฒนา ในด้านการเกษตรเนี่ยเรียกว่าเป็นอันดับหนึ่งหลักๆของโลกเลยทีเดียวใครๆก็ชื่นชมอาจารย์วิวัฒน์ก็เคยไปดูงานที่นั่นเป็นอย่างไรบ้างครับอยากให้อาจารย์ได้เล่าให้ฟังว่าอิสราเอลในวิถีของการเกษตรของเขาเนี่ย เขาเป็นอย่างไรเขาให้น้ำหนักเขาดูแลดินอย่างไรบ้างครับอาจารย์วิวัฒน์ครับ
ครับสวัสดีครับคุณทวินแล้วก็ผู้รับฟังรับชมทุกท่านนะครับ ผมก็มีโอกาสได้ไปประเทศอิสราเอล 2-3 ครั้งนะครับ ก็ได้เห็นว่า ประเทศที่เขาว่าแห้งแล้งอีสานเราแห้งแล้งแค่ไหนมันไม่ได้1 ใน 100ของประเทศอิสราเอลนะครับ มีแต่พื้นทรายมีแต่หินภูเขามีแต่ดินนะครับที่เขาได้เปรียบเราก็พอๆกันคือแสงแดดเต็มที่นะแสงแดดเต็มที่นะแต่อุณหภูมิไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่เพราะว่าก็จะลมดีนะครับแต่ว่าน้ำไม่มีนี่ประการสำคัญคือน้ำก็หายากจริงๆนะครับน้ำหายากน้ำแพงมากหรือหมายความว่า เป็นยิ่งกว่าทองกับบางเขานานมาครับแล้วก็คิดดูแล้วกันครับในทรายในหินนี่เขาปลูกพืชได้ยังไงนะอันนี้ต้องคิดว่าตอนผมไปตอนนั้นก็เห็นชัดเจนว่าไอ้ไร่ส้มเขาเลยนะ ไร่ส้มเขาในไร่ส้มเนี่ยต้นเขียวลูกสวยงามมากนะครับไร่องุ่นก็ปลูกได้ไร่ฝ้ายก็โหเห็นแต่ดอกฝ้ายเต็มไปหมดก็ว่าเขาปลูกได้ยังไงนะครับอันนี้ก็เราได้เห็นว่าเขาพัฒนายังไงเขาสู้จริงๆนะสู้ชีวิตสู้จริงๆเขาสู้ได้ยังไงเนี่ยผมบอกอาจารย์วินะหนึ่งบุคคลก็มีคุณภาพเรื่องนี้แน่นอนชัดเจนมากว่าคนของเขามีนักวิจัยนักวิทยาศาสตร์ที่มีคุณภาพจริงๆก็รู้นะไอน์สไตน์เป็นยังไงก็เนี่ย <laughs> นี่ก็พันเดียวก็ไอน์สไตน์เลยครับคือเขาสู้จริงๆไม่ใช่สู้แต่ว่ามีวิชาการความรู้นะแต่เขารักประเทศชาติมากนะครับคือเขาเองเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญเป็นผู้โด่งดัง ในรัสเซียในยุโรปในอเมริกามาระดับ professor ใหญ่ๆนะ พอเขา เกษียณหรือเขาหมดอาชีพตอนโน้นแล้วจะมาอยู่ประเทศเขาอะเขานำวิชาการมาเต็มที่เลยนะครับก็พร้อมที่จะมาช่วยประเทศเขาด้วยความรักดินแดนว่าตอนนี้อิสราเอลมีประเทศเขาแล้วเขารัก อย่างมากเลยนะครับรักประเทศเขาอย่างมากตอนแรกก็นึกว่ารักแค่วิชาการรักแค่เงินมาช่วย แต่ถึงเวลาสงครามจริงๆนะส่งลูกส่งหลานมารบเลยนี่ <laughs> แสดงว่าเขารักประเทศเขาจริงๆนะครับเขารักประเทศทุ่มเทเพื่อประเทศชาติเขาจริงๆมหาลัยของเขาเนี่ยทั้งมหาลัยนะครับ ประเทศเขาแทบจะไม่ต้องออกสตังค์นะครับแต่รับการบริจาคมาจาก คนยิวหรือว่าทั่วประเทศเลยที่เขาจะช่วยเหลือประเทศเขานะครับนักวิชาการเขานักการพืชนักแพลนเทคโนโลยีต่างๆนักเลี้ยงสัตว์เลี้ยงปลาเลี้ยงไก่หมูหมาต่างๆที่ประเทศต่างๆพอเกษียณปั๊บมาอยู่โดยมาทำงานวิจัยแล้วก็พัฒนาการเกษตรเขาโดยไม่ได้รับเงินเดือนนะครับ เขาคงมีบำนาญหรือมีเงินรวยมาจากประเทศอเมริกาหรือรัสเซียมาแล้วแหละพอเขามาอยู่บ้านเขาเนี่ยเขามาช่วยพัฒนาบ้านเขาจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องคิดว่าทำไมอิสราเอลเรื่องแรกเลยที่ผมนี่คือว่าประเทศไม่มีน้ำอ่ะน้ำเขามีแต่ทะเลสาบแห่งเดียวที่มีน้ำทะเลสาบกาลิลีที่เรารู้จักนะนั่นนะเราต้องมีความรู้เรื่องศาสนาคริสต์และพระเยซูนี่ก็อยู่ในทะเลสาบกาลิลีแหละก็ส่งน้ำมาช่วยบ้านเขาทะเลสาบนี้ก็ทั้งอาหรับทั้งยิวเนี่ยใช้กันครึ่งต่อครึ่งเขาก็แย่งกันใช้พอสมควรการใช้ระบบน้ำมานี่ก็สูบน้ำมาจากกันนั้นนะครับมาใช้ซึ่งก็มีราคาแพงมากน้ำมันเขาต้องลงทุนมาอย่างแพงเพราะการใช้
อืม
ในพื้นที่เขาเนี่ย ระบบหนึ่งที่เขาค้นพบมาได้คือระบบน้ำหยดเนี่ยคุณทวินก็ได้ยินใช่ไหมระบบน้ำหยดนี่เขาจะต่อท่อไปถึงโคนต้นไม้เลยครับเป็นต้นต้นเป็นพืชพืชไปเลยนะมันจะหยดกี่หยด
ใช่ใช่ ไปดู เห็นน้ำหยดครับ
ต่อวันต่อครั้งนี่ต้องพอดีแป๊บเลยนะอันนี้ก็ระบบน้ำนี่ ประเทศไทยเราก็ไอ้น้ำเหลือเฟือแล้วครับแต่ว่าเวลาจะหน้าแล้งก็ไม่มีจะใช้แต่ของเขานี่หยดติ๋ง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 ตลอดเวลาพอดีเลยว่าพืชชนิดนี้ต้องใช้กี่หยดต่อวันต่อนาทีนะครับแล้วที่สำคัญที่สุดคือไม่ต้องใช้คนนะครับก็มีระบบเซ็นเซอร์รู้จักคำว่าเซ็นเซอร์ไหมแบบเซ็นเซอร์ว่าเขาจะบังคับโดยอัตโนมัติใช้คอมพิวเตอร์สั่งการได้ทุกอย่างครับ
อืม ครับ ครับ อืม
ว่าดินแห้งดินแล้งแค่ไหนควรจะหยดกี่หยดอันนี้เขาเรียกใช้ระบบเซ็นเซอร์อันนี้พูดถึงน้ำนะครับแต่พูดถึงดินและปุ๋ยนะครับดินและปุ๋ยแล้วก็ธาตุแร่ธาตุในดินคุณเห็นคิดดูด้วยเราปลูกพืชในทะเลทรายอ่ะปลูกพืช
ครับ ในทะเลทรายอะทรายล้วนๆเลยครับ
ในดินทรายอ่ะ บ้านเรามีปลูกได้ที่ไหนบ้างแหมก็ปลูกได้อะครับเพราะสามารถเอาอะไรไปใส่ ในพืชเหล่านี้นะครับทำให้ดิน
ครับ
ของเขานี่มีอินทรีย์วัตถุครับมี humic มี fulvic acid เข้าไปที่จะช่วยบำรุงรากบำรุงดินให้เจริญเติบโตได้เนี่ยเป็นสิ่งที่เขาทำได้จริงๆนะครับเขาทำได้จริงๆว่าพอดีแค่ไหนอย่างไรแล้วก็ทำให้พืชเจริญเติบโตขึ้นมาได้ที่เป็นที่เขาทำได้อย่างนั้นแล้ว บ้านเราเนี่ยครับดินก็ดี <laughs> นะน้ำก็ดีอะไรก็มีหมดแสงแดดก็ดีเสียอย่างเดียวอะไรคุณจะไม่ได้ขาดอะไรมั้ง คนเราเนี่ยก็ไม่ค่อยพัฒนา
ครับ
<laughs> ไม่ค่อยหันมาใช้วิธีการที่ว่า
อืม ครับ
ควรจะเป็นนะครับเพราะถ้าเรายังไม่พัฒนาตัวเองพัฒนาความรู้พัฒนาความคิดพัฒนาเทคโนโลยีการจริงจังเนี่ยในอนาคตก็อาจจะสู้เขาไม่ได้ก็ได้นะครับก็อันนี้มีอย่างหนึ่งที่ว่า บ้านเรานี่มีคนไทยไปเป็น เกษตรกรอยู่บ้านเขาเยอะนะครับประเทศไทยนี่
ครับ
หลายหมื่นคนนะครับเกือบเป็นแสนคนแล้วมั้งที่ว่าประเทศอิสราเอลเขาจ้างคนบ้านเราไปเนี่ยคน
อืม ครับ
บุคลากรพวกนี้พอกลับมาบ้านเรามาเป็นชาวไร่ชาวนาที่มีคุณภาพมากนะครับพอแก่ตัวแล้วไม่รับจ้างนำเทคโนโลยีเหล่านั้นมาใช้บ้านเราว่าเออทำไมเขาปลูกได้ทำได้ไม่บ่นเลยว่าอีสานแล้ง <laughs> กลับมาบ้านเราเว้ยบ้านเราเนี่ยแล้งสู้เขาไม่ได้แต่เราพัฒนาอะไร
อืม
เรื่องน้ำเรื่องดินเรื่องปุ๋ยเรื่องอะไรมันต้องให้ทันเขาจริงๆนะครับนั้นสิ่งหนึ่งที่เรานำมาใช้นี่คือว่าดินไม่มีอินทรีย์วัตถุนะพืชไม่มีความต้านทานต่อโรคพืชไม่มีแข็งแรงพอที่จะใช้ดินใช้ปุ๋ยเนี่ยเราพัฒนาไงนะคุณเตช่วยหน่อยได้ไหมว่าเรานำสิ่งเหล่านั้นนะประเทศอิสราเอลกับประเทศอเมริกาก็ใกล้ชิดกันเขาสามารถนำ humic acid fulvic acid หรือสารอินทรีย์ จากอเมริกาเข้ามาใช้ในประเทศเขาเนี่ยซึ่งตอนนี้นะเราบริษัทถุงเงินนี่ก็เริ่มนำอันนั้นมาใช้ในบ้านเราแล้วซึ่งนำมาใช้เพราะมีความจำเป็นว่าบ้านเราเนี่ยมันไม่มีสารอินทรีย์ตัวนี้นะครับที่ว่า
ครับ
ใช้ไม่ต้องมากใช้แต่น้อยแต่ว่าสามารถบำรุงให้พืชและก็ดินพร้อมที่จะเจริญเติบโตได้ให้พืชเจริญเติบโตได้
ครับ
สิ่งนี้นะมันสิ่งหนึ่งที่เราคิดว่าเราควรจะต้องนำมาใช้นะครับนอกจากไบโอเทคโนโลยีอื่นๆนะครับคุณตวินว่า
ครับ ครับ
อันนี้เราควรจะนำมาใช้บ้านเรา ให้กันอย่างจริงจัง
โอ้อันนี้ผมเห็นด้วยอย่างยิ่งทีเดียวนะครับว่าเราควรที่จะนำมาใช้กันอย่างจริงจังเพราะว่า
ครับ
มี กลุ่มของนักการเมืองแต่ละยุคเนี่ยเขาก็ไปดูงานกันสสต่างๆเหล่านี้นะกรรมาธิการเนี่ยไปดูงานอิสราเอลกันเยอะทีเดียวแต่ว่าพอดูงานเสร็จแล้วเนี่ยไม่ได้สานต่อตรงนี้เนี่ยมันเป็นที่น่าเสียดายเป็นที่น่าเศร้าที่ว่าพอไปดูศึกษาดูงานแล้วความจริงดูงานเกษตรก็ไม่ยากหรอกถ้าหากว่านำมาใช้แต่ว่าไม่ได้นำมาใช้ผมขอเวลาอย่างนี้อาจารย์วิวัฒน์ ผมขอเวลาให้ดูคลิปที่เราไปลงพื้นที่มันสำปะหลังกันและเดี๋ยวจะมาต่อกับคุณเต้นะฮะขอดูคลิปหน่อยครับ ตอนนี้
ครับ
ที่แปลงมันสำปะหลัง ที่ปัก จริงเสียงจริงปลูกมันได้แค่เพียง4 เดือนเท่านั้นนะครับโอ้คุณปูครับเป็นเกษตรกรตัวจริงเสียงจริงนะ
ค่ะ ค่ะ
เรามาดูกันตรงนี้ในวันนี้เนี่ยเห็นได้ข่าวว่ามันโทรมไปแล้วแล้วทำไงมันฟื้นคืนชีพอยู่ได้ขึ้นมาอีก
ก็ทดลองใช้ถุงเงินพารวยละค่ะทีแรกเลยคือเหลืองเหลืองมากแล้วไม่มีราก
สีเหลือง เหลืองไอ้ที่ใบที่เราเห็นตรงนี้เนี่ยไม่ใช่แล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะใบที่เห็นค่ะเหลืองและต้นเล็ก
เหลืองแต่ต้นเลยแต่เสียดายไม่ได้เห็นเหลืองนะแต่วันนี้ก็เห็นมันดีขึ้นมาแล้วเจริญเติบโตขึ้นมาแล้วครับที่เห็นตรงนี้นะที่เป็นรากยาวมาตรงนี้เนี่ยก็คือว่า
ค่ะใช่ค่ะ มันจะสามารถใหญ่ ใหญ่กว่านี้ได้อีกค่ะ
ใหญ่ขึ้นไปเพราะว่าต้องรออีกเป็นเกือบ10 เดือนนะ
ใช่ค่ะ
กว่าจะเก็บเกี่ยวได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะอีก
ครับ นี่ออกมาแล้วครับโอ้โห สุดยอดเลยทีเดียวครับดูภาพถ่ายจับภาพเลยครับ นี่แหละครับโอ้โหนี่คือความสุดยอดอันนี้คือแค่เพียง4 เดือนเท่านั้นซึ่งไม่น่าเชื่อนะฮะเพราะว่าปกติมันสำปะหลังนี่ ต้อง12 เดือน
ใช่ค่ะ
ถึงจะได้นำไปชั่งน้ำหนักได้นะฮะจะได้นำไปส่งตลาดได้แปรรูปได้อันนี้แสดงถึงความอุดมสมบูรณ์นะไอ้ตรงนี้เนี่ยมันขาดไปแล้วนะครับจริงๆแล้วก็คือมันจะ
ค่ะ
มีแบบนี้ที่บ่งบอกว่ามันจะต้องใหญ่อีกกว่านี้แล้วก็ยาวมากอีกกว่านี้แล้วก็ดินที่เขาปรับปรุงตรงนี้เนี่ยมันเป็นดินที่ร่วนและอุดมสมบูรณ์นะครับคิดว่ายังไงครับการใช้ผลิตภัณฑ์ ที่สามารถจะนำไปใช้ได้ต่อแล้วก็ คิดว่าจะทำอีกต่อไปเนี่ยมันคืออะไร
ก็จะใช้ต่อไปล่ะค่ะมันได้ผลดีแล้วค่ะคือคนที่ขี่รถผ่านไปผ่านมาเขาเห็นว่ามันเหลืองเขาก็เข้ามาถามอยู่ค่ะว่าใช้อะไรค่ะก็แนะนำให้เขาใช้ ผงเงินนี่แหละค่ะ
ครับผมครับอันนี้คือสิ่งที่ไม่ต้องเชื่อไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อแหละครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยมัน4 เดือนขนาดนี้นะครับแล้วก็ดูตรงนี้เนี่ยมันเป็นยังไงโอ้โห มีความพึงพอใจยังไงครับให้คะแนนเท่าไหร่ครับ
ก็ ให้คะแนนเต็ม
ให้กับตัวเองนะ
ค่ะก็ตอนนี้ก็เต็ม10ไปเลยค่ะ
ให้คะแนนตัวเองเต็ม10นะ
ค่ะ
โอ้โหขอให้ด้วยเต็ม10เต็ม10เลยทีเดียวนะใช้ผลิตภัณฑ์อะไรย้ำไว้สักหน่อยหนึ่ง
ถุงเงินหงทองนาโนค่ะ
ถุงเงิน ตามเสื้อนี้แหละ
ค่ะตามเสื้อเลยค่ะ
<laughs> ตามตัวเสื้อนี้แหละโอ้ถุงทองนาโน
ประหยัดมากขึ้นค่ะเพราะว่า เหมือนที่ผ่านมาคือเราใช้แต่ปุ๋ยเคมีใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะกระสอบหนึ่งก็1,200 1,300อย่างนี้ค่ะ ก็ ใช้ได้ประมาณ4-5 ไร่เหมือนกัน
อันนี้เป็นคลิปลงในพื้นที่อยากจะบอกท่านผู้ชมย้ำอีกนิดนึงว่า มันสำปะหลังที่เรามองเห็นขนาดนี้เนี่ย ซึ่งก็เป็นเพียง4เดือนเท่านั้นเองนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันสำปะหลังเนี่ยเก็บเกี่ยวก็ต้อง1ปีหรือ12เดือนนะ ถึงจะได้เก็บเกี่ยวได้เพราะฉะนั้นเราจะเห็นถึงรากของมันที่มันยาวและมันจะกำลังจะบ่งบอกให้เห็นว่ายาวมากขนาดไหนการขยายตัวการเจริญเติบโตของ มันสำปะหลังเนี่ยโดยเฉพาะหัวมันสำปะหลังที่มันจะขยายไปเต็มแล้วจะขนาดไหนเมื่อครบอายุของมันนะอันนี้เราก็ไปดูเกษตรกรครับอาจารย์วิวัฒน์ครับ เราไปดูงานเกษตรกรตรงนี้เนี่ยก็คือเรากำลังอาจารย์กำลังบอกว่าเทคโนโลยีอิสราเอลเนี่ยก็ จะนำมาใช้ที่บ้านเราให้มีประสิทธิภาพอย่างนั้นใช่ไหมฮะ อ๋อครับครับ สัญญาณ ขอช่วยเปิดไมค์เข้ามาหน่อยครับ <laughs> สัญญาณไมค์เสียงไม่ได้ยินนะครับผมครับต้องขออภัยด้วยครับ ทางปลายทาง พูดต่อเลยครับอาจารย์ ยังไม่มาครับเสียงยังไม่มาคุณเต้เสียงยังไม่มาช่วยกดไมโครโฟนหน่อยไมโครโฟนนะครับ เอาละครับยังไม่ได้เปิดไมค์เข้ามา สัญญาณไมค์ยังมีสัญญาณตัดไมค์อยู่นะแต่อย่างไรก็ตามในสิ่งที่ผมนำมาคุยให้ท่านได้ฟังกันนี้นะครับก็คือ พิวัฒน์แดงสุภาเนี่ยท่านก็ได้ไปดูงานเกษตร อิสราเอลมาหลายรอบ แล้วก็ได้ชวนผมไปดูในพื้นที่และบอกว่าเทคโนโลยีนี้แหละมันเป็น เพราะเนื่องจากว่าเขาประสบความสำเร็จในเรื่องของการ ปลูกพืชและโดยเฉพาะอิสราเอลเนี่ยก็ใช้เทคโนโลยีเดียวกันนะ ในการที่นำเข้ามา สัญญาณเสียงปลายทางได้หรือยังครับอาจารย์วิวัฒน์ ยังไม่ได้เสียงปลายทางนะตอนนี้นะ ซึ่งก็ ตอนนี้เนี่ยมันเป็น สัญญาณไมค์เนี่ยนะตัวไมค์ที่อยู่ในซูมเนี่ยมันยังไม่ได้เปิดเข้ามา ครับผม เป็นอย่างไรเดี๋ยวผมก็คุยให้ฟังคือเล่าให้ฟังก่อนเหตุผลหลักการและเหตุผลก็คืออิสราเอลเนี่ยเรียกว่าเราพูดว่าทะเลทรายก็ว่าได้นะ พอ มีการปลูกพืชผลลงไปเนี่ย มันก็
ได้ยินเสียง
จะทำให้อ้าวเอาละครับมาแล้ว
ชัดเจนค่ะ
บ้างว่า มีมันเป็นประเภทไหนยังไงที่ว่าจะช่วยให้พื้นดินที่ว่าสภาพดินที่ว่าเป็นทรายสภาพดินที่ว่าแห้งแล้งหรือสภาพดินที่ไม่เหมาะสมนี่เรามี สารจากถุงเงินนี่มีอะไรบ้างที่จะช่วยเหลือบำรุงดินและบำรุงพืชได้ให้น้องเตช่วยอธิบายหน่อยครับ
ได้ค่ะ
อันนี้ยืนยันว่านำเข้าจากอเมริกานะฮะก็คือ
นำเข้า
ครับครับ
ตัวเดียวกับที่ไปใช้ในอิสราเอลครับเชิญเลยครับ
เลยค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะก็ต้องบอกว่าอิสราเอลเขาใช้เทคโนโลยีควบคู่กับตัวสารเสริมประสิทธิภาพใช้คู่กันเพราะว่าเมืองที่แห้งแล้งอะค่ะก็ค่อนข้างที่จะท้าทายกว่าประเทศไทยเยอะจริงๆประเทศไทยเป็นอู่ข้าวอู่น้ำมีแสงแดดมีน้ำพร้อมแบบที่ด็อกเตอร์บอกเลยค่ะแต่ว่าบ้านเขาเนี่ยมีทรัพยากรที่จำกัด พอมีจำกัดปุ๊บเขาต้องทำทุกอย่างเพื่อให้ได้ เขาเรียกว่าประสิทธิภาพมากที่สุดใช้น้อยแต่ให้ได้ประสิทธิภาพมากที่สุดอ่ะสิ่งนี้แหละค่ะที่เราเนี่ยจะนำมาเข้าเพื่อมาปรับใช้ข้างในประเทศไทยของเราค่ะอาจารย์ ซึ่งหลักๆค่ะเมื่อกี้เหมือน
ครับผมก็ ครับ
อาจารย์พาไปดูไร่มันสำปะหลังใช่ไหมคะใช่ก็ต้องบอกว่าดินที่ปลูกมันสำปะหลังใครๆก็รู้ว่าการปลูกไปเรื่อยๆอ่ะดินมันจะเสื่อมมันจะโทรมแต่ว่าการนำนวัตกรรมมาใช้ในประเทศไทยเราเนี่ยมันคือการที่เราเนี่ยเข้าไปปรับปรุงฟื้นฟูบำรุงแล้วก็ช่วยให้มันเนี่ยสามารถเติบโตได้ใหม่ค่ะต้องบอกว่า
อ่า ใช่
humic fulvic ของเราเนี่ยค่อนข้างสำคัญมากที่จะนำมาปรับปรุงบำรุงดินค่ะอาจารย์
ครับ ครับอันนี้ก็คือเป็นเทคโนโลยีที่เราบอกว่าเอ๊ะ ตอนนี้เนี่ยทำไม ประเทศเพื่อนบ้านทำไมอิสราเอล ถึงได้มีผลผลิตที่สูงเลยอาจารย์วิวัฒน์ก็ไปดูนะพอไปดูมาก็รู้แล้วว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้เอง ทั้งที่ประเทศไทยเนี่ยดินเนี่ยอุดมสมบูรณ์กว่า แต่ก็
แล้วค่ะ
ยังไม่ได้ ปรับปรุงขึ้นมาเพื่อจะสู้กับอิสราเอลได้ทั้งที่อิสราเอลเนี่ยมันโอ้แหมเรียกว่าแลนแค้นใช่ไหมอาจารย์วิวัฒน์
โอ้โหนะถ้าเห็นแล้วเราหมดใจแล้วแต่ว่าไปใหม่ๆนี่เห็นบอกว่าพวกคนงานเราไปใหม่ๆมันจะปลูกได้ยังไงนี่นะก็งงอยู่เหมือนกัน
ครับ อืม
สรุปแล้วก็ทำได้ปลูกได้เจริญเติบโตได้ดีสามารถเป็นประเทศที่ส่งพืชส่งผลิตภัณฑ์ออกนอกประเทศเป็นสินค้าหลักของเลยได้นะครับเนาะไม่ใช่ว่ามีแต่อะไรที่เทคโนโลยีอย่างเดียวนะเขาสามารถผลิตออกมาขายสู่นานาชาติได้นะพูดง่ายว่าเขาก็เป็นเปรียบเสมือนครัวโลกเหมือนกันนะอิสราเอลนี่เดี๋ยวนี้เขาส่งพืชผักต่างๆผลไม้ต่างๆไปยุโรป ในราคาที่สู้กับประเทศอื่นๆได้ครับอันนี้ก็แสดงว่าเขาสามารถจะเลี้ยงตัวเองได้ด้วยเกษตรกรรมด้วยนะครับแต่ว่าแรงงานไม่มีก็ต้องที่ว่าใช้แรงงานบ้างก็ต้องนำเข้าจากประเทศไทยนี่ซึ่งเป็นคนงานที่มากที่สุดครับในประเทศอิสราเอลที่ไปทำงาน
อืม ครับครับ
ในไร่ในนานะครับแล้วก็ตอนนี้ก็
ครับ
ถูกจับไปเป็นตัวประกันอยู่หลายคนเหมือนกันนะครับ
อืมอืม
เกษตรกรไทยนะครับที่ไปช่วย
ใช่ใช่ตอนนี้ยังมีสงครามอยู่แต่ว่าเขาก็เห็นว่าก็จะมีการประกาศยุติกันอยู่แล้ว
นะครับ
<laughs> เวลานี้นะ
กำลังจะหยุดจริงยังไม่รู้จะหยุดเมื่อไหร่ครับ
แต่ทีนี้เนี่ย แต่ทีนี้เนี่ย ที่ทราบข่าวที่อาจารย์วิวัฒน์พูดก็ตรงกันกับสิ่งที่ผมรู้มาว่า คนงานจากประเทศไทยที่ไปทำงานที่นั่นเนี่ยก็มี คนที่มีความรู้ทางด้านการเกษตรด้วยที่ไปที่นั่นแล้วกลับมาเก่งๆเนี่ยนะ
ครับ
ซึ่งอันนี้ก็อาจารย์มีความเห็นอย่างไรในเรื่องนี้ว่าเอ๊ะถ้าไปอยู่อิสราเอลแล้วเนี่ยกลับมาเนี่ยก็มีก๊อปปี้อะไรมาเยอะแยะเลยเนี่ยก็สามารถจะทำบ้านเราได้เนี่ยนะ
เขาไปเห็นกับตามาว่าเฮ้ยเขาทำอะไรได้
อ่า
เขาฉีดอะไรลงไปเขาปลูกอะไรลงไปให้น้ำยังไงและมีความละเอียดละออในสิ่งต่างๆยังไงนะครับการใช้งานเขาก็เหมือนกันใช้เต็มเวลาครับคิดเป็นเวลานาทีเลยว่าจะไปนั่งเฉยๆไม่ได้อะไรเงี้ยจึงรู้คุณค่าของตัวเองว่ามีความมีค่าแรงเนี่ยมัน
ครับ อืม
มีผลประโยชน์แค่ไหนยังไงนะการใช้ดินใช้ปุ๋ยใช้ทรัพยากรต่างๆเนี่ยต้องใช้อย่างระมัดระวังจริงๆโดยเฉพาะน้ำนะครับโดยเฉพาะน้ำเนี่ยเป็นสิ่งที่เป็นปัจจัยหลักของเขาเลยว่าน้ำมีค่ากว่าทองเนี่ยเป็นเรื่องจริงนะครับคนไทยไปอยู่ที่นั่นนะครับ
ครับ ครับผม
ใหม่ๆก็อาบน้ำมากเกินไปก็บอกไม่ใช่คุณเงินค่าน้ำแล้วคุณจะอาบได้มากนะหนึ่งคนต้องใช้น้ำไม่เกินเท่านั้นต่อวันต่อเดือนเนี่ยก็คิดว่าเรียบร้อยนะครับมันเป็นเรื่องสำคัญมากว่าน้ำมีคุณค่าแค่ไหนครับประเทศไทยในอนาคตก็ไม่แน่นะครับอย่าการใช้น้ำโดยเกินความจำเป็นแต่ตอนนี้เต็มที่เลยครับเชียงรายใช้ได้เต็มที่นะครับไม่หวงน้ำ
ครับ ครับผม ครับ เอาละครับทีนี้นาทีสุดท้ายเอาไปสุดท้ายน้องเต้มีอะไรที่จะมาบอกนะวันนี้
อ้าวน้อง
ได้เลยค่ะ
เตพูดหน่อย
ได้ค่ะก็ ทางถุงเงินนะคะเราก็ได้เชิญอาจารย์ถวิลไปลงพื้นที่กันเนาะหลายๆครั้งเราจะพาไปดูเลยว่าพื้นที่ที่มันขาดน้ำพื้นที่ที่มันไม่มีการปรับปรุงเนี่ยเป็นอย่างไรแล้วก็ไปดูผลผลิตกันกับตาเลยก็ต้องดูว่าครั้งหน้าถุงเงินจะพาอาจารย์ไปดูอะไรบ้างเราจะไปสัมผัสกับพืชไหนกันอีกบ้างก็สามารถติดตามได้ในทุกๆวันจันทร์เลยนะคะเดี๋ยวเราจะพาไปกับอาจารย์เลยแล้วก็ผลิตภัณฑ์ถุงเงินถ้าเกิดใครสนใจค่ะก็สามารถติดตามข้อมูลได้ในทาง
ครับ
YouTube ก็ได้นะคะในเรื่องเล่าก้าวทันโลกค่ะอันนี้ใน YouTube ของถุงเงินก็จะมีแชร์เกี่ยวกับการปรับปรุงบำรุงดินอันนี้ก็คือสามารถที่
ครับ
ครับ
จะเข้าไปดูได้ค่ะพร้อมกับอาจารย์ถวิลที่พาไปลงพื้นที่สามารถติดตามได้ในช่องนี้เหมือนกันเป็นคลิปย้อนหลังค่ะ
ครับอาจารย์วิวัฒน์ครับนาทีสุดท้ายยกให้อาจารย์วิวัฒน์มีอะไรอยากจะบอกเกษตรกรไทยที่เป็นห่ว
ครับ คือผมนี่
งว่าผลผลิตมันไม่ยังไม่ถึงขั้นยังไม่มีความเข้าใจอะนะ
เป็น ครับ
สรุปนาทีสุดท้ายครับ
ผมนี่เป็นคนเกษตรนะครับแล้วก็ทำงานร่วมกับคุณถวิลมานานแล้วก็ได้ไปดูความเจริญก้าวหน้าของอิสราเอลมาพอสมควรแล้วก็ได้มาช่วยบริษัทถุงเงินนี่ผลิตภัณฑ์พวกนี้เห็นว่ามีคุณค่ามีประโยชน์จริงๆและจากการได้พาคนถวิลไปดูในพืชหลายพืชนะครับที่เรายังมีคลิปอีกเยอะนะครับซึ่งเราจะมาให้เห็นกับตาว่าเมื่อใช้ไปแล้วต้องได้ผลจริงๆครับถ้าไม่ได้ผลจริงๆก็ มันขายไม่ได้จำหน่ายไม่ได้หรือมาช่วยไม่ได้นะครับมันคุ้มทุนจริงๆใช้แต่น้อยนะครับใช้ในระดับนาโนอย่างที่คุณถวิลว่าพืชมันต้องใช้ในรูปสารละลายรูประดับอิออนระดับนาโนจริงๆเพราะฉะนั้น ก็จะเห็นประโยชน์จากสารเหล่านี้ที่เราจะนำมาให้ท่านเห็นกับตาต่อไปเรื่อยๆนะครับขอบคุณคุณถวิลมากครับสวัสดีครับ
ครับ ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับอาจารย์วิวัฒน์ครับวันนี้เวลาเสนอรายการของเราก็ได้จบลงเพียงเท่านี้พบกันใหม่ครับจันทร์ถึงศุกร์เวลาเดียวกันกับผมถวิล สุวรรณมณีพร้อมด้วยทีมงานมีพี่ยุมี พี่เทพนะฮะที่เป็นผู้ประสานงานด้านหลังไมค์อยู่ก็ต้องลาท่านผู้ชมพร้อมๆกันด้วยเวลาเพียงเท่านี้ โชคดีมีชัยสวัสดีครับ
ครับขอบคุณมากครับ
นวัตกรรมการเกษตรยุคใหม่เกษตรกรไทยสมควรได้ใช้ให้เห็นผลกับตนเองถุงเงินผงทองนาโนและถุงเงินแอมโกนาโนนำข้าวสารจากสหรัฐอเมริกาและอังกฤษอุดมด้วยฮิวมิกฟูวิกเกรดพรีเมียมอะมิโนครบชุดสาหร่ายเขียวเข้มข้นธาตุอาหารหลักรองเสริมที่พืชต้องการพืชโตงามเกล่งแข็งแรงผลผลิตดีเก็บกำไรเงินตุงด้วยถุงเงินพร้อมพิสูจน์ด้วยตัวเองได้แล้ววันนี้สนใจถุงเงินติดต่อที่เบอร์ 02 322 1267
โอมาเถิดนาทำสวนไรนาปุ๋ยดีมีมาตั้งแต่ปู่ย่าตายายปุ๋ยตาเรือใบไข่มุกใช้ปุ๋ยไข่มุกไข่มุกถูกอกถูกใจ ใช่น้อยงามทนผลดกไม่ได้โกหกหรือจกตาใครใครหลายปีแล้วหนอที่เราก่อตั้งยืนหยัดเคียงข้าง
จะนาข้าวพืชสวนหรือพืชไร่ก็ถูกใจพี่ไข่มุกเกษตรกรทั่วไทยเลือกใช้ปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุก
เกษตรกรไทย ไข่มุกไข่มุกเรือใบไข่มุก
ช่วยคิดช่วยทำ รายการที่ส่งเสริมภูมิปัญญา พัฒนาคุณภาพชีวิต ประเทศชาติมั่นคง เกษตรกรไทยมั่งคั่ง ภาคเกษตรไทยยั่งยืน สนับสนุนโดยบริษัทเจียไตจำกัด ผู้นำธุรกิจเกษตรครบวงจรของไทย เติบโตไปด้วยกันอย่างยั่งยืน บริษัทไฮโดรไทยจำกัด ผู้ผลิตจำหน่ายปุ๋ยไข่มุก ตราเรือใบไข่มุก ใช้น้อยงามทนผลดก ดำเนินรายการโดย ทวินสุวรรณมณี